กลับมาลุ้นกันต่อครับเซตที่สี่นะฮะ มีโอกาสไหมคุณธนดิตดูแล้วสำหรับไอเดียขอนแก่น
ต้องปรับปรุงเรื่องบอลแรกอะครับกับบอลเสิร์ฟของขอนแก่น
ครับ ยังไม่มานะครับวันนี้
ไม่มาเลยครับบอลแรก
ครับ
นุศราไม่สามารถปั้นเกมสวยๆให้กับขอนแก่นได้เลยครับวันนี้จะเป็นลูกวิ่งมา under แก้ตลอด
ครับ
ขับลงสนามมาครับในเซตนี้ขอนแก่นแก้เกมนะครับส่งพรทิพย์แสนตรงลงมาเป็นตัวจริงครับ
คือพยายามหลายยุทธวิธีแล้วนะฮะสำหรับ ไอเดียขอนแก่นโค้ชทางด้านของอภิชาติคงสวัสดิ์ ใครตีไม่ได้ก็เอาออกใครน่าจะช่วยได้ก็เอาลงมาซึ่ง ก็ถ้ามันมันหมดแล้วจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับ
นี่ครับเปลี่ยนเอาเปลี่ยนลิเบโร่ครับส่งน้องป๊อปธนิสลาแก้วมะลงมารับบอลแรกแทนทางด้าน เพนนภาเคหฐานครับ
แม่ลูกนี้ เช็คเส้นออกไปได้ดีครับเดนิสลาแก้วมะนะครับก็ เป็นผู้เล่นในทีมชาติชุดยุวชนนะครับก็หลายๆคนจับตามองในยุคนั้นว่าจะก้าวขึ้นมา ทดแทนรุ่นพี่ได้ในระยะยาวต้องติดตามกันเพราะว่าเวลาก็เหลืออีกหลายปีแล้วกว่าจะถึง พรพันธ์ยกหัวเสาฝั่งซ้ายแม่ลูกนี้จับล็อกได้ดีครับเอาครับ ถ้าแก้เกมมาดีก็มีโอกาสนะครับไอเดียขอนแก่นนะ
ตรงนี้บล็อกสวยงามครับ แก้วกัลยาครับ
โฉบมาช่วยได้ทันพอดีครับหน้ากลาง
แคทเธอรีเสิร์ฟต่อครับขอนแก่นนำสองต่อศูนย์
อ้าวบอลแรกหลุดเหมือนกันครับถาประไพพันธ์แต่ตามมาแก้ตัวแล้วลูกนี้ไม่ผ่านนะฮะ
ตรงนี้ติดขอบเน็ตครับ
ครับ
ขึ้นตบของถาปภัยพันธ์ ขอนแก่นออกตัวดีครับในเซตนี้นำก่อนสามต่อศูนย์
โอ้สามศูนย์แล้วครับ
ลูกนี้ศรีสะเกษเปลี่ยนมาเป็นคะแนนได้ครับเป็นบอลสั้นของอุทัยวัน ไล่มาหนึ่งต่อสามครับ ชมพู่พรพันธ์เกิดปาดลงไปเสิร์ฟครับ ลูกนี้บอลแรกพอใช้ครับแต่ว่าลูกนี้พรทิพย์ตีหัวเสาปาดลงไปได้ครับ
ลูกนี้เนี่ย ถ้าจะเอาหนักน่าจะได้มุมเดียวนะเพราะว่ามุมมันไม่มี ก็ก็ทำได้ดีครับพรทิพย์แสนตรงนี่ครับ
ตีแบบปาดๆครับลูกนี้
เสิร์ฟผ่านมาจังหวะนี้ครับ ยกหน้ากลางถามว่าไฟพันรับเหมาครับแต่ว่าไม่พ้น หยอดข้ามมาอ้าวนิ่งไปเองครับ
ลูกนี้ เรียกว่าลงบ่อครับ เอ็มออนพานุสิทธิ์หยอดลูกนี้ขอนแก่นฉีกหนีห้าต่อหนึ่งครับศรีสะเกษต้องขอเวลานอกครับ
โอ้ถ้าช็อตแบบนี้ก็ไม่ไหว
ก็ถือว่าขอนแก่นปรับเกมกันมาดีครับเซตนี้ส่งพรทิพย์เสนตรงลงมาแทนคัทลีปิ่นสุวรรณ
ครับ ครับ คือทั้งสองเซตที่ ศรีสะเกษชนะเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไอเดียขอนแก่นนี้เขาจะ เล่นแบบ ฟอร์มดีเท่าไหร่คือฟอร์มตกลงไปด้วยถ้ากลับมาได้ตามมาตรฐานที่เขาเป็น
นี่รู้สึกจะลงมาแทนสนธยาครับไม่ใช่คัทลี
กับ
ในเรื่องของการรับบอลเสิร์ฟ
บอลรับด้วยใช่ สนธยานี่จะค่อนข้างช้านิดหนึ่ง แก้วกัลยาเสิร์ฟครับบอลแรกมาสวยทีเดียวให้สั้นตีลูกนี้อ้าวผิดพลาดไปเองครับจังหวะบุกของทางฝั่งศรีสะเกษวีซีครับในเซตนี้
ตรงนี้บอลสั้นของอุทัยวันติดขอบเน็ตไปอีกครั้งครับ ขอนแก่นนำครับหกต่อหนึ่ง
เสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกสวยครับ หาประภัยพานยอดเอาครับขยับตามมาสองต่อหก
นี้หลอกสวยนะครับ เปลี่ยนจังหวะกลางอากาศครับมาปัดหยอด
หาประภัยพันธ์ก็พยายามกระตุ้นเพื่อนครับบอกเอาหน่อยครับสู้หน่อย แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่มีใครอยากเล่นเซตห้านะฮะ เอลิสลาครับรับมาลูกนี้บอลสั้นสวยงามครับ
นี่แหละครับถ้าบอลแรกเข้าแล้วนะครับนุสราสามารถจ่ายบอลสั้นให้ให้ทัดดาวนึกแจ้งได้เนี่ยจะเป็นคะแนนของขอนแก่นค่อนข้างเยอะครับ
โอ้ลูกนี้ยอดเยี่ยมนะหนึ่งสองสามครับ จังหวะนี้เป๊ะพอดีครับ เกมออนเสิร์ฟครับ ให้หน้ากลางตีเร็วครับตามมาพัชรีดีเสมอ พัชรีนี่แกเก่งนะแกจะมีจังหวะตีแบบหันข้างเข้าตะข่ายเนี่ยหลายๆครั้งก็ทำได้ดีนะ
ถือว่าเก๋าเลยทีเดียวครับสำหรับพัชรีเสมอเคยติดทีมชาติไทยอยู่พักหนึ่งครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลุดไป นะครับถ้าบอลแรกขอนแก่นมาก็น่าจะไปกันได้ยาวๆครับ
ห่างเลยครับห้าคะแนนครับเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับแปดต่อสามครับ
เป็นทีวีดูฟรีเดือนละ ห้าร้อย เมกเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับค่าโทรและเล่นเน็ตฟรีเท่าราคาเครื่อง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ True Shop เซเว่น อีเลฟเว่น และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาลุ้นกันต่อครับตามอยู่สามต่อแปดครับแม่ลูกนี้ไหลหลังโดนบล็อกครับพัชรีดีเสมอ
ลูกนี้คัทลีปิ่นสุวรรณครับบล็อกเดี่ยวๆครับจับบล็อกไหลหลังของ
บอลแรกลึกครับ เอ้ากระอ๋อโดนจับฟาวไว้ก่อนครับ
ลูกนี้เป็นโอเวอร์ครับ
สิบต่อสามครับแม่ ถ้าเริ่มได้แบบนี้ศรีสะเกษก็เหนื่อยแล้วครับ จะกลับยังไงฮะเนี่ยเจ็ดแต้มไปแล้ว ลดอีกแล้วครับบอลแรกต้องตั้งมือเดียว กลายเป็นบอลแรก
มาเป็น
ศรีสะเกษมีปัญหาเองนะ แล้วลิมอนขาดอันเสิร์ฟครับ ปัจจุบันนี้ก็สังกัดอยู่การไฟฟ้านะฮะ หัวเสาตีอัดลงไปครับหนีไปสิบสองต่อสี่เกมรุกแน่นอนครับเซตนี้สำหรับไอเดียขอนแก่น
น้องแคทแคทเธอรีปิ่นสุวรรณนะครับหัวเสาล่างเล็ก
ทัดดาวเสิร์ฟครับสิบเอ็ดต่อสี่
เสิร์ฟดีครับโอ้โห
เอา ไปแย่งกันครับนฤมลขานอันแล้วก็ที่คำพรครับ
ลูกนี้ทางด้านที่คำพรพยายามตัดรับนะครับแต่
ขอไปเป็นจุฑารัตน์นะฮะ
ใช่ครับทางด้านที่คำพรพยายามช่วยเข้าไปตัดรับนะครับแต่ว่าบอลมันจังหวะพุ่ง ตรงนี้เอาขึ้นมาไม่ได้ครับศรีสะเกษต้องขอเวลานอกครับตอนนี้
ครับ คือจุฑารัตน์ก็เหมือนมีปัญหาเรื่องบอลแรกระดับหนึ่งก็เลยทำให้ที่คำพร เหมือนจะห่วงแล้วก็เข้าไปช่วยครับกลายเป็นว่าไปแย่งกันครับจังหวะนี้
เซตนี้กลับกลายเป็นทางศรีสะเกษมีปัญหาครับบอลแรก
ครับ
แล้วก็ขอนแก่นก็เสิร์ฟดีอย่างนี้ยังไม่มีผิดพลาดในเรื่องของบอลเสิร์ฟเลย
คือข้อผิดพลาดที่ ขอนแก่นมีมาเซตที่แล้วนี่มันโยนกลับมาฝั่งศรีสะเกษบ้างครับ
กองเชียร์ศรีสะเกษในสนามก็พยายามปลุกเร้านะครับทางด้านบนนะครับเนี่ยประธานสโมสรครับเสี่ยโต้งครับ สิริพงษ์อัครสกุลเกียรติ
ต้องบอกว่าคนนี้นี่ทุนหนานะฮะ ทุ่มเต็มที่เลย ทัดดาวนึกแจ้งครับเสิร์ฟบอลแรกสวยครับลูกนี้สั้นหลังตีลงไป พัชรีดีเสมอครับ
เปลี่ยนกลับมา
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับพัชรีดีเสมอในทัวร์นาเมนต์นี้ครับอาจจะมีพลาดบ้างเลยทีเดียว พรพันธ์โอ้ยแล้วนี่ครับพรพันธ์
ลูกนี้
เร่งจังหวะไปเองครับ
ลูกนี้พยายามพลิกตัวตีจังหวะสองนะครับแต่ว่าหลุดออกข้างไปครับพรพันธ์ ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับในจังหวะนี้ใจร้อนไปนิดนึงครับ
ก็อย่างที่บอกไปครับว่าต้องต้องระมัดระวังบ้างนะครับเริ่มผิดพลาดแล้วจากจังหวะเล่นบอลสอง พรพันธ์ครับลูกนี้ให้ไหลหลังทุบลงไปครับตามมาเป็นหกต่อสิบสาม
นี่เป็นอลิสาเส้งเสนครับวิ่งไหลหลังยาวครับตีลงแดนหลังของสนามไป
ช่วงแรกที่หยุดไปแล้วกลับมาก็สภาพร่างกายยังไม่ค่อยเต็มที่นะครับแต่ว่าก็ตอนนี้เริ่มกลับมาเกือบจะสมบูรณ์แล้วครับใช้ได้ครับ ตรงกลางลูกนี้ นฤมลรับได้แล้วไหลหลังอีกทีโดนเซฟบล็อกครับนฤมล
ที่รับบอลแรกขึ้นมาไม่ค่อยดีนะครับแต่พรพันธ์พลิกตัวกดลงไปได้ครับชิงจังหวะเล่นก่อนครับตรงนี้เอ็มออนไม่ทัน
ไปครับคัทลีเมื่อสักครู่พลาดนะครับ จุฑารัตน์ครับเสิร์ฟ
พรพันธ์ออกไปครับลูกนี้
ครับ
ศรีสะเกษ ยังตามห่างครับตอนนี้
พันแปดนะ
สองพันเก้าครับสองพันเก้าใช่ครับ
อาสองพันเก้านะขออภัย ก็อยู่ในชุดนั้นด้วยครับ บอลสั้นตรงกลางผลักมาครับลูกนี้ยังลองได้ หัวเสาฝั่งซ้ายตีฉลับบล็อกนิดนึงขวาไว้ทันครับบอลสามฟรีบอลกลับไปนฤมลขานอัน โอ้โหลูกนี้บอลแรกสูงครับ
โอ้
พยายามจะยกมือเดียวครับนุสลาไม่ไหว
ล้นไปนิดนึงครับนุสลาแก้ไขไม่ได้ครับ
น้องป๊อปครับยกสูงไปหน่อย
ศรีสะเกษไล่มาครับเป็นแปดต่อสิบสี่พรพันธ์เกิดเสิร์ฟ
พลิกแล้วหลงครับเอาครับมาครับเก้าต่อสิบสี่ พรพันธ์เสิร์ฟต่อครับระยะห่างห้าคะแนน บอลแรกครับสวยครับนุสลาให้ตรงกลางลูกนี้ตีอัดลงไปครับตรงตัวพรพันธ์ครับแต่เอาไม่อยู่
ลูกนี้เต็มๆครับสำหรับบอลสั้นของน้องทิพย์แก้วกัลยาครับบุญทลา
โอ้ลูกนี้ดีดมาพ้นบล็อกด้วยครับขึ้นคนเดียวโล่งๆเลย อลิสาพยายามจะไม่ทัน หัวเสาโถมตีมาอัดบล็อกแล้วไม่
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว
กลับมาลุ้นกันต่อครับ แหมจะหนังชีวิตเลยหรือเปล่าครับสำหรับคู่นี้ บอลแรกครับเปิดมาหัวเสาฝั่งขวาถาประภัยพันธ์
เก็บมาเล่นได้ครับตรงนี้ไอเดียขอนแก่นนุสลาต่อบอลไป มีพยายามแก้ไขครับ
ลึกไปนิดนึงครับจังหวะเหวี่ยงหัวเสา อีกครั้งครับโดนบล็อกครับพรทิพย์แสนตรงลูกนี้ตีไม่ผ่านครับ
ตรงนี้บล็อกคู่ครับระหว่างถาประภัยพันธ์กับอลิสาครับ จับบล็อกพรทิพย์ไว้ได้
แหมถาประภัยพันธ์ครับช่วยเซฟแต้มนี้ไว้ได้ดี บอลแรกกระแทกมา ฝั่งซ้ายโอ้ย โดนบล็อกออกไปครับนิดเดียวอย่างได้แต้มครับพรทิพย์แสนตรงครับไอเดียขอนแก่น เกมออนเสิร์ฟครับแต้มนี้สิบเจ็ดต่อสิบแรงออกไปเอาครับ ขยับตามมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด
เริ่ม เริ่มมีข้อผิดพลาดบอลเสิร์ฟบ้างแล้วครับไอเดียขอนแก่น
ห่างครับนุสลายกมาฝั่งซ้ายพรทิพย์หกสี่อืมลูกนี้ จริงๆมันเข้ามือแล้วครับแต่ว่าดึงไม่อยู่ครับบอลแรก
นี้บิดสวยครับพรทิพย์แสนตรง บิดหนีบล็อกอันนี้บล็อกเดี่ยวครับ สุธารัตน์พยายามขุดขึ้นมาครับแต่ไม่ขึ้นครับตรงนี้ ขอนแก่นก็หนีออกไปอีกครั้งครับสิบแปดต่อสิบเอ็ด
ขอนแก่นจะเสิร์ฟว่าจังหวะนี้พรทิพย์ บอลแรกเปิดมา หน้ากลางครับยอดเบาๆนุสราดักได้ เดนิสลาให้มาหัวเสาคัตลีลูกนี้แม่ ตีอัดไปโดนเต็มเต็มบล็อกเลยครับ
ลูกนี้ตียากครับเป็นบอลแก้ ไม่มีพื้นที่ให้วิ่งเข้ามาตีครับ
นฤมลขานอันครับเจอบล็อกสูงด้วยนฤมลตัวสูงนะครับ ขานอัน
ขอนแก่นเปลี่ยนตัวครับส่งขวัญจิรายุทธไกรลงมาเสิร์ฟแทนทัดดาวนึกแจ้งครับนี่ก็อดีตทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนนะครับขวัญจิรายุทธิไกร
วันนี้ยังไม่ได้เห็นแกยืนถึงแดนหน้าเลยไม่ได้เห็นแกเล่นบอลสั้นเท่าไหร่
นี้เปลี่ยนเสิร์ฟทัดดาวอย่างเดียวครับ
ครับ สิบเก้าต่อสิบสองครับขวัญจิราเสิร์ฟมา บอลแรกดีให้ไหลหลังครับพัชรีตีไปติดบล็อกแล้วไม่ทันครับอ้าว ยี่สิบสิบสองครับโอ้
เซตนี้ค่อนข้างห่างครับไอเดียขอนแก่นทำได้ดีครับ ติดบล็อกคัทลีครับลูกนี้ เต็มเต็มเลยทีเดียว ก็ถือเป็นผู้เล่นที่รูปร่างเตี้ยแต่ว่าจังหวะบล็อกดีคนหนึ่งครับสำหรับคัทลีปิ่นสุวรรณ
เป็นคนตัวเล็กที่โดดสูงครับคัทลี เต็มแรงครับลูกนี้กลายเป็นสองจังหวะไปครับบอลโดนเน็ตแล้วมาตกใส่หลังแก้วกัลยาอีกครั้งหนึ่ง
น้อง เมื่อวานก็มีให้เห็นครับ
บอลสั้นหน้ากลางลูกนี้เซฟบล็อกได้แล้วสั้นคืนยังติดครับนลิศลา ให้หัวเสาจุฑารัตน์ตีอัดด้านหลังทันไหม แม่นลิศลาไล่ก็ไม่ทราบครับ
ลูกนี้จุฑารัตน์ครับตีอัดเต็มๆครับ เอ็มออนพานุสิทธิ์พยายามรับครับแต่บอลฉลับไปด้านหลังเพื่อนช่วยเก็บกลับมาไม่ทัน
เหมือนว่าน้องป๊อปแกพยายามจะเช็คตำแหน่งของป้ายโฆษณาด้านหลังแล้วว่าจะโดนหรือเปล่าก็เลยทำให้มีเบรกเบรกไว้ แก้วกัลยาขึ้นไหลหลังลูกนี้บอลล้นกลับมาอย่างได้อยู่ครับหัวเสาฝั่งซ้ายพัชรีปิ่นสุวรรณไม่เหลือ
แต้มนี้สะใจมากครับแคทลีตีไล่เส้นครับมุมตรงลงไป
ที่คำพรบอลแรกสวยครับหัวเสาฝั่งขวาจุธารัตน์ลูกนี้ออกไปเองครับแม่
ออกครับ สุดท้ายพยายามตีมุมตรงครับลูกนี้แต่ว่าหลุดเส้นออกไปครับ
ตอนนี้ตัวรับเป็นเพนภาแล้วนะครับลงมาปล่อยออกไปครับนิดเดียว
ชม น่าเสียดายมาพลาดจังหวะสุดท้าย
ตั้งหน้ากลางตีใส่ง่ายๆไปก่อนครับลูกนี้เป็นจังหวะแก้ไขครับของพรพันธ์ครับ
จุฑารัตน์ก็สอดเข้ามาตีตรงกลางดีครับลูกนี้เป็นคะแนนครับศรีสะเกษไล่มาครับสิบห้าต่อยี่สิบสอง
เสิร์ฟมาลูกนี้นุสลา ให้หัวเสาครับตีไปติดบล็อกเอฟออนเก็บมาได้ อีกครั้งหนึ่งคัตลีไม่เหลือครับโอ้เซตนี้คัตลีทำแต้มได้ต่อเนื่องครับเยอะทีเดียว
ถ้าจะเอาไม่อยู่แล้วครับเซตนี้ศรีสะเกษวีซี ขอนแก่นนำขึ้นไป ยี่สิบสามต่อสิบห้า ครับ เปลี่ยนตัวเอาสมรักซุงภูเขียวลงมาเสิร์ฟแทนคัทลีปิ่นสุวรรณครับ
แล้วก็แก้ครับเอาสุขุมารลงมารับแทนทางด้านของจุฑารัตน์ด้วยครับ ตอนพันก็เดินแจกซิกเพื่อนไปครับจังหวะรอรับเสิร์ฟวางไปที่ว่างเลยครับ
สวยงามครับลูกนี้บอลแรกเป๊ะเซตมาแล้วก็ถาใบพันธ์วิ่งแทรกเข้ามาตีด้านในครับ ชมพู่พรพันธ์ลงไปเสิร์ฟครับศรีสะเกษไล่มาห่างๆครับ สิบหกต่อยี่สิบสาม
หัวเสาฝั่งซ้ายพรทิพย์โอ้ถงตีลูกนี้ครับขึ้นได้เหนือบล็อกครับ
ขึ้น set point ไปแล้วครับสำหรับไอเดียขอนแก่นในเซตนี้ท่าทางเราจะต้องดูกันถึงเซตที่ห้าครับ
ไม่น่ามีปาฏิหาริย์เซตนี้สำหรับศรีสะเกษเพราะแกกระยาเสิร์ฟครับโดนอยู่แปด set point เลยครับ บอลแรกห่างครับธิกำพรยกมาถาประภัยพันธ์อัดเต็มๆครับ ยังกระดอนกลับมาถาประภัยพันธ์อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่พลาดครับ
ตีบิดฉีกลงไปครับถาวรพันธ์ชัยศรี ศรีสะเกษยังไม่ยอมแพ้ครับไล่มาครับ สิบเจ็ดต่อยี่สิบสี่
หัวเสาฝั่งขวาลูกนี้โอ้ต่อหน้าต่อตานุสลาเลยครับ
เอาไม่อยู่ครับอลิสาเส้งแสนเสิร์ฟ
บอลแรกดีครับลูกนี้แม่ ดูจากมุมนี้นี่เหมือนสวยครับแต่ว่าน้ำหนักแรงไปนิดนึงครับโดนกดกลับมาเลยครับ
ล้นครับ
อลิสาครับ ตอนนี้ต้องเน้นชัวร์ก่อนครับทุกแต้มเลยครับที่เสิร์ฟ ออกไปเยอะครับแม่
ปิด
พลาดไปครับ
ศรีสะเกษปิดเกมด้วยตัวเองครับลูกนี้ ส่งให้
นะครับ เอาครับเสมอกันสองต่อสองเซตนะครับ ต้องตัดสินกันในเซตที่ห้าครับเดี๋ยวมาดูครับว่าทีมไหนจะชนะและทีมไหนจะเป็นแชมป์ของกลุ่มนะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่